Is a book. ช่วงสุดท้ายของ News Variety นะคะ มีหนังสือดีๆ มาแนะนำคุณผู้ชมหลายเล่มเลยค่ะ
ค่ะ
เริ่มกันที่เล่มนี้ก่อนละกันความสุขกับความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
เขียนโดยพระไพศาลวิสาโลไขศรีเนื่องสิกขาเพียรค่ะ ก็เป็นสารธรรมที่เป็นประโยชน์นะคะ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็เป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จด้วย เขาบอกว่าการทำงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ย นอกจากต้องอาศัยความรักความเอาใจใส่ความรับผิดชอบ ถ้าเรามีคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะความเมตตากรุณาต่อเพื่อนร่วมงาน มาใช้ในการทำงานด้วยแล้ว ก็จะทำให้ชีวิตและการทำงานของเรานั้น ถึงพร้อมด้วยความสุขและก็ความสำเร็จในที่สุดนะคะ
อื้อฮือ
มีมุมมองหลากหลายมาก อย่างเช่นเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งสุขและทุกข์
ค่ะ
ถ้าจะมองให้เห็นสุขเวลาเจองานยาก
ค่ะ
หรือต้องทำงานมากกว่าคนอื่น อย่าไปมองว่านั่นเป็นภาระค่ะ แต่ให้มองว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้แสดงฝีมือ
อืม
ได้ฝึกปรือตัวเองเพื่อความสำเร็จในอนาคตนั่นเองค่ะ
อ่า อ่ะของสุกี้แจกสามเล่มนะคะคุณผู้ชมของพี่
ค่ะ
นี่ของพี่อ่านง่ายอ่านสบายมากเลยค่ะ
แน น
ค่ะ
เป็น หกสิบ สุดยอดนิทานนะคะ ที่จะปลูกฝังให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เป็นเขาเรียกหนังสือนิทานคุณธรรม เปิดอ่านคร่าวๆแล้วอ่านง่ายเชียวค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องสั้นๆ
ค่ะ
เป็นนิทานแต่ละเรื่องแล้วก็ให้แง่คิดให้คุณธรรมที่ดีเขาบอกว่าประเทศชาติจะขับเคลื่อนไปได้เนี่ย
อืม
คนในชาติจะต้องเดินทางชีวิตหรือใช้ชีวิตภายใต้กล่องคำว่าคุณธรรม
อืม ค่ะ
เล่มนี้ให้แง่คิดหลายอย่างเดี๋ยวมีมาแจกกัน ห้า เล่มเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะปิดท้ายกันนะคะคุณผู้ชม ทำความดีไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้เป็นศูนย์คุณธรรมเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ อันนี้เป็นวรรณกรรมรวมเรื่องสั้นสะท้อนคุณธรรมความดี สี่สิบ เรื่อง ทั้งหมดเป็นผลงานของเยาวชนไทยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มาให้คุณผู้ชมแจกกันไปเลย ห้า เล่มเหมือนกัน ข้างในสีสันสวยงามมากเลยอะ
โอ้น่าอ่านทุกเล่มเลย
อืม
นอนอ
อ่ะ
นี่เน้นเกี่ยวกับ
นอ
อ่ะโชว์โชว์โชว์ใช
คุณธรรมล้วนๆเลยนะคะวันนี้
ใช่
่ อ่า
นะ อ่ะ